สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ พระประจำวันเกิดคือพระปางลำพึง มีเมตตามหานิยม มีความสุข ความสำราญ มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคล พระประจำวันศุกร์นี้ หรือพระปางลำพึง เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอภิอริยบทยืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างประสานกัน ยกขึ้นทับที่พระอุระ พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย บทสวดประจำวันศุกร์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วย วาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ดจบ ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษ ควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะ เพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะอ่ะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์อายุ สิบสาม ยี่สิบสอง สามสิบเอ็ด สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบแปด หกสิบเจ็ด ปีนี้สีแห่งเดชหมายถึงใส่แล้วดูมีอำนาจวาสนา ดูมีความน่าเชื่อถือ น่านับถือความก้าวหน้า ให้ใส่สีเขียวไป จะไปคุยในเรื่องของโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสมหวัง ความร่ำรวย ความเจริญ ความสำเร็จ ให้ใส่สีม่วงไป จะไปคุยในเรื่องของหลักทรัพย์ ทรัพย์สิน ถิ่นที่อยู่อาศัย มรดกที่ดินเลือกสวนไร่นา ให้ใส่สีส้มไป ไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ใส่สีฟ้าไป สีที่ไม่ดีเลย เป็นสีแห่งความอัปมงคล มีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน เสื่อมเสียเกียรติ ถูกร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ไม่ให้คุณ ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ขึ้น ห้ามใส่สีแดง จะเสริมดวงชะตาได้อย่างไรดี เขาบอกว่าให้ใส่อาหารที่เกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวหรือกะทิ อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้า ความอบอุ่น แสงสว่าง แสงเทียน แสงไฟ ปล่อยปลาไหล ทุกๆวันอาทิตย์ไม่กินเนื้อสัตว์หรือนั่งวิปัสสนา สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ